เออป้อนแน่ๆก็เสือดีก้างก็รู้นาย น้องเตอแน่ เสือ เออหู เออจะแน่มวนกันเฮ็ดหมกปักเนาะ
เพราะโอนการเหือรู้แน่
อืม
ธรรมดาเดี๋ยวบูดออกมาได้โอนคนนะเนี่ยที่นี่เนี่ยกว่าหาต้องมาเห็นนี่
ออกมากันแน่น่ะจุดน่ะ
เนี่ยเนี่ย บูดหลายๆเนี่ยที่นี่ทิ้งหันเนี่ย
อ๋อ
บูดกว่าหานั่นมาเห็นนั่น มันก็โอนนั่นทิ้งออกมาครับนั่น
ออกมาก่อนนั่นก็
เนี่ยออกมาก็เงาไม่นั่นออกมา
เออ
อยู่แล้วมันเศร้าอะไรกัน โอ้กูว่าเนี่ยโอนคนหนาเนี่ยที่นี่เนี่ย มันเนี่ยเพราะโอนแน่
ใครอยู่ตัวโย ทางได้เนาะ
กูนะหวังว่านะบนในหวังว่าน้ำแดงเหมือนอย่างดินแดงเนี่ย
อืม จะลายอยู่เหตุการณ์แน่เมื่อไกลมากเมื่อไกลหมวนลงได้ เมื่อไกลเสือ มาต่ออ้วนขึ้นลงขวาอีจะลายอยู่ หนังฐานยาวอ่ะ เออเนี่ยจุดที่เมื่อไกลเนี่ยที่ไปมาเนี่ยนะน่ะ นั่นน่ะเหลืองลงพุ่นนั่นน่ะ เออ เหลืองเดียวอีมันจะลายอยู่ เมื่อไกลว่าโอ้นี่เมื่อไกลเมื่อไกลเหยียบลงมาเหมือนตึกเสือนะ เฮียผมว่าเหยียบหญ้าตีหู้กันนั้นอีตัวนั่นเนี่ย เหลืองมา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 เออเหลืองตีไปแล้วนะก็ไม่ได้ แต่แน่ว่าตาไง เงาหนำหนาได้ หายสูงไอ้เสือรู้
ไปถ่ายมีคนนำหมดนะ
เออ เออป้านเหลืองลูกผู้เนาะ อันนี้ก็วัดเจิ้งกับว่าได้ที่ไหนแท้น่ะเตออินได้โอ้ เออ เตออินเหลืองน้ำเดียวแน่ เออ จะ มันเป็นเงาข้างไว้ ทิ้งออกมาแต่เป็นละออง อย่างสักอย่างนั่นนะที่เงาเงาอัน นวลนวลนั่นนั่นน่ะเสือขึ้นเอากับรู้นั่น
หวังว่าไง
เนี่ยจุดอันที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะเป็นน้ำปกติเนี่ยเหมือนไหนก้อย กำปะตัวนะตั้งสูงไอ้ที่มันเปลี่ยนเนี่ย อันนี้เอาก็เตาหัวนะนะที่ที่มันเปลี่ยนอย่างนั้นนะ เดี๋ยวในมีห้อยโอนลง เนี่ยไปป้วนกว่า เว้ยข้างหลังขึ้นนู้นแน่มันเป็นทางเพิ่มเมียวเป็น เป็นแนนดีนะ ไปค้ำย่อเพราะ ห้อยตีนเขาป้วนเนาะก็เสือขึ้นเนาะ แต่อันเมื่อไกลนะมันย่อมของหน้านะ <laughs> เรื่องให้นะที่ที่ไหน เออ ผมปอกคือเขาเฮ้ เออ เออลันโกงออกมาเตะก็ไม่ป้านหัวนวดแทงอ้าว เออ ประหลาดแค่ไหน อันนี้นะจุดมันไหนนะ ต้องมาหินตรงไหนอะแล้วก็ ทั้งสูงไอ้อิน เมื่อกว่า น้ำแมงี้เนาะ เข้มน่ะ เสรีแก้ ไฟสูงได้ เมื่อกว่าก็ไม่ได้สำรวจเจ้า ข้ามโข ดีมาเรียนมาเหลวนาย ถ่ายขึ้นนางกำ อันนี้มาหินขาวๆสองหวยตั้งเตานะน้ำอุ่น ในตั้งสูงไง หน้าปัจจัดเออลอยมาหิน แหลมแหลมแหลมมาลอย อยู่ว่ามีหินแหลมเป็นกวางขึ้นมาเนี่ย นี่นอ ลอยมีหินลายนะด้วยได้ต้นไม้ต้นตอก ฉันรู้ป่ะเนาะ เป็นไงว่า น้ำเนี่ย มันพูดออกมาเตอ เตอกี้นะเตอในไทยเป็นน้ำลัน ลำนั้นคือเตอกงลอยไม้แล้วก็ ลินแน่ไม่หิมักไส้ที่อยู่เตอในนะแต่อ้วน อ้วนเนาะมันแข็งมันแข็งเหมือนเก้น้ำปกติเนี่ย มันพูดออกมาก็ให้น้ำจะในมาผ่ากันตั้งน้ำเสือที่อยู่ อันที่ไหลลูกตั้งสูงมากเนาะ ลูกตั้งโหมาเสริมมานะก็มาเมื่อไกในขาจามกว่าไปด้วย ไปด้วยลัดด้วยเนาะ เมื่อกว่าจากลัดได้เสืออยู่เนาะ เผื่อลัดข้ามป้นกว่าเออเอาน้ำแน่ โอนแปดว่านะ โอนแล้วก็ย่าไอ้ปอกเนี่ยเออ บอกว่าเตอแน่ดีแน่ยวนเสียงเอาแน่ เป็นหูเป็นโกงเตี้ยว เออก็ลิชัตตี้เนาะหน้าประจาเท่าอยู่ในเขต อยู่ในเขตร้อยเรือนแผ่นดินไหวเนาะ ว่าสังเกตด้วยดีๆเนี่ยเจ้าไหนแน่กงเจ้าไหนแน่เดี๋ยวมี มีน้ำหู อ่า หมมาว่า ห้วยผาว่าไหนก็เนาะห้วยผามีน้ำหู น้ำหูห้วยผาเนาะ แล้วก็มีทำปลาเนาะ แล้วก็เนอรอยทำปลามีหูลันเนี่ยก็เป็นห้องว่า ทำจากต่อ เหลือฉะนั้นขึ้นมาลูกไฟผาขึ้นมาท่วมหมักซานเนี่ยมีออบ ออบว่ามีน้ำลันคืนอ่ะบนผู้ปอก ป่ามุ้งใกล้กับข้างเนาะ เออป่ามุ้งใกล้กับอยู่ก้นใกล้กับเอา ออบมีออบกันนะเนาะมีอุลูกหน่อยก็ด้วยหมายหมักผาก็เป็นอุบรูปอาบลาบเนาะก็เป็นหูเป็นโกงเนาะ ขึ้นมาแทงเนี่ยก็ตั้งสายหน้าบัดจาดได้แต่มีน้ำหู น้ำหูสวนปะเทาอิงตาเนาะ ลูกขวานะ อันนี้มีน้ำหูกัดกัดงานงานอ่ะนะ แล้วก็ เมื่อไกลในที่คากว่าหลีมาในเป็น ที่น้ำพูดออกมาน้ำน้ำเหลืองๆนะ แต่บอกว่านั่นเป็นน้ำหูเหรอแล้วก็มีเงา เนี่ยก็ หูลูกเหล่ามามวนแต่ว่ามาพูดออกมากลางน้ำเนาะ เหลือจากนั้นก็คืนกว่าก็แต่มี ห้วยเนาะ หูดำมอเมียลูกไอ้ที่สวนปะเทา อิงตาขึ้นกว่าก็มีอ่ะ แล้วก็หาว่าแต่มีแทงตีในตีห้วยพึ่ง ห้วยพึ่งดังบาน ดินลอยอยู่บนนะที่เป็นห้วยคลองล้านว่ะ แน่เขาว่า น้ำมันลูกตีหลลอยออกมาเนื้อลอย พูดออกมาเนื้อห้วยคลองล้านเนี่ย น้ำอุ่นหนึ่งกันเหมือนกันเนาะ โอเคก็คือว่า หน้าประจาดเนี่ย บ่ใครปลอดภัยก็หึงเอานะ กูนะก็บ่ว่างเอานะ เออ อยู่ว่าเป็นแผ่นดินที่แก่นแข็ง สภาพแวดล้อมดีๆมีเพมีหังเนี่ยว่า มันก็ เนมนวลเขานะ สวัสดีครับ